The Slate รีสอร์ทที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก แต่เป็น Top Destination ของชาวต่างชาติเลย รีสอร์ทแห่งนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเหมืองแร่ ทุกมุมของรีสอร์ทจะคงคอนเซปต์เหมืองแร่ ไม่เว้นแม้แต่บนโต๊ะอาหาร จานช้อนส้อม ไม่มาไม่ได้แล้วนะ
สวยไหม
我爱人间伦。
นี่ดูดิ มันเป็นอุปกรณ์ในเหมืองเลยเห็นไหมลูก
แต่น่า
อืม
มันจะรสชาติหวานๆนิดนึงแล้วก็ผสม
อ้อยต้มผสมขิง
ค่ะแล้วก็มะนาว
อืม
ครับ
อ่าเป็นแบบว่า
Welcome
welcome ให้กับแขกที่มาพัก
อยากปลูกบ้าน
และมี <laughs> และมี meaning meaning อื่นๆอีกไหมฮะ
ก็คืออ่าทาง owner ค่ะชอบอ่า arrange ให้กับแขก
อ่า
อืม
เพราะว่าเราจะใส่ทุกอย่างในดอกจำจำปากาค่ะ
อ๋อเขาเรียกจำจำปีมั้ยคือจำปี
ปีจำปีจ้ะ
จะชิมได้ยัง
ปึ้น
อร่อยไหม ทำไมต้องกินท่านั้นด้วยสองคนเนี้ย
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย หวานอยู่ เพลิน
ดูประตูดิ อยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่
เด็กนอนนั่ง It's okay
ไม่
แน่
หนูลืมดอก
แล้วแต่ครับ ดึงดึงดึง
แม่เราอยาก ดึงดอกบัว ก็คือ
ดูประตูสิปุน ประตูแบบว่า
ปึ้นปึ้น
มันดูดิ ดูกระจก
โอ
ดูกระจ้ก
แนวโบราณ
ยังไง
เป็นแบบโบราณแบบแบบเหมืองจริงอ่ะ ดูไฟ มีเตียงอีกเตียงหนึ่ง
โบราณ
อ่างอาบน้ำ
สอหาตัวเอง
อุ้ย
我最爱任嘉伦，我很喜欢任嘉伦。ใช่
นี่ดูประตู
最爱任嘉伦。
ดูประตูเขาสักก่อน อันนั้นที่อะไรล่ะ ลงห้องอาหารปะ เขาธรรมชาติดีนะ ว่าไหม
สาร
เนาะ
บรรยากาศ
อ่า ต้นมงต้นไม้เยอะมากเลย
ดูเป็นเงาเงา เขาทำ slope ลง ว้าว
นี่ไงใจห้าสิบบาร์
กิโลแบบ
เสื้อใบไม้
ไหนภูไปทางไหน ซ้าย อ๋อ ซ้ายกับขวาอะ เอาไงดี ไปไหนก่อน ไป ไหนอะสระบุญ
อ้าว อ๋อ
ล้าง
สระล้าง
<laughs> เขาไม่เปิด ดูสิ
ไม่ได้แต่เขาก็ยัง
ทางไปทะเล
ทางไปทะเลนะคะแอนชื่อเจ้าหลันเจียหลุน
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ น่ากลัวไปปะเนี่ย <laughs> แต่ร่มรื่นมาก
ไม่กลัวฝน สิว่า
อยู่ดีฝนก็เทลงมา
现在我们去找人家轮。
โอ้โห พายุมาอีกแล้วครับ
กินไปทำงานช่างเลย
ดูช้อนเราสิ ช้อนกับส้อม
อ๋อโอ้
บุญ เป็นประแจ น้ำของเรา The Slate Refreshing ของหนูล่ะ
ร้อนเลย
ออเดิร์ฟขนมปังมา ทำดีเลย
เหมือนหิว
อร่อยไหม
อร่อยนิ่มอร่อยมาก
ไหน <laughs> ต้องฟินดมก่อน
เนี่ยหนัก
แพ้แล้ว
<laughs>
โห นี่อันนี้เราจะมากินพิซซ่ากันนะคะ ตัดมาแล้ว ดูนะ ร้อน
ร้อน
แต่
ได้แล้วลูกสิ
อร่อยมาก
我们去找人家伦。
แกงเผ็ดเป็ดย่าง ของข้าวสวยร้อนๆ
กินแล้วไป 去找人家伦
อะไรนะ
ที่เป็นต้นไม้
นู่นปะ อุ้ย <laughs> ไม่ขี่เรามา มานี่มานี่เรา ขี่มานี่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยว จะไปขึ้นของเราก่อน
มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวมันไก่ อันนี้เมนูไข่
เดี๋ยวหนูไปสั่งให้
ของคุณมีแต่
อันนี้รสปู
เย็นเนี่ย
ไหน
เอ้ยลอยเลยกู
รสปูอร่อยไหม